มึงจะออกหรือไม่ออก กูไม่ไป กูไม่ไป กูไม่ออก กูไม่ออก กูถามว่ามึงจะออกหรือไม่ออก
I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
มึงจะออกหรือไม่ออก กูไม่ไป กูไม่ไป กูไม่ออก กูไม่ออก มึงจะออกหรือไม่ออก กูไม่ไป กูไม่ไป กูไม่ออก กูไม่ออก กูถามว่ามึงจะออกหรือไม่ออก กูไม่ออก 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 อื้อหือโอ้ทุกคนครับ นี่เป็นควันหลงจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราเปิดตามล่าแพ็คโยฮันครัฟตอตติ แล้วก็สตอยคอฟไปแบบล้างตู้เหมาตู้จนตัวสุดท้าย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว หมดเกลี้ยงนะครับ อื้อหือ ไม่ได้เกลือแบบนี้มันนานมากจริงๆนะครับ เปิดจนตัวสุดท้ายแบบนี้นะครับ โอ้โหอ่ะใครยังไม่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ย้อนไปดูคลิปได้นะครับผมนะคลิปที่แล้วนี่เองนะครับผม ส่วนคลิปนี้เป็นควันหลงละกันนะครับผม คุณเจตอยากให้ผมจัดทีมด้วยนะครับ จัด line up ไว้แล้วไว้รอแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ skill ให้กับโยฮันครัฟด้วยนะครับ ก็อ่ะน้องขอจัดให้นะครับ ไหนขอดู line up หน่อยสิ จัด line up ไว้ให้แล้วนะครับปึ๊บปึ๊บโอเค แล้วเหมือนรู้ใจด้วยนะ ใส่โลโก้แมนยูไว้ให้ด้วยนะครับผม <laughs> เออแล้วแล้วตั้งแผนนี้ที่ผมใช้บ่อยๆไว้ให้ด้วยนะครับ เออเข้าท่าดีเลยครับผมสวยงามมาเดี๋ยวลองจัดทีมให้คุณเจตหน่อยนะครับผมว่านักเตะเท่าที่มีตอนนี้นะครับผมที่บางคนบอกว่าโอ้โหเป็นทีมสุลต่านเนี่ยนะนี่ epic เพียบเลยนะครับผมการ์ด Showtime ไฮลงไฮไลท์นะครับอ่ะการ์ด Showtime การ์ด epic เพียบเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองจัดทีม best ของผมนะครับ the best ของผมนะสำหรับส่วนตัวผมเองนะครับถ้าแผนเนี่ยในในภาค สองพันยี่สิบห้า เนี่ยปัจจุบันผมก็จะเปลี่ยนแผนไปมาหลายแผนแล้วนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะใช้แผนพวกหลังห้านะครับหลังห้าแล้วก็เอามีตัวหนึ่งไล่อะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแผนเนี่ยก็ยังใช้อยู่แหละนะครับเปลี่ยนไปสลับไปมาเรื่อยๆนะครับผมก็อ่ะในเมื่อคุณเจตจัดแบบนี้มาแผนนี้มาผมก็จะจัดตัวตามแผนนี้เลยนะครับใช้โค้ชอาร์เตต้าแน่นอนนะโค้ชสอง boost หนึ่งเดียวตอนนี้นะครับสไตล์เป็น long ball อยู่แล้วครับอ่ะขอจัดตัวจริงตัวสำรองก่อนนะครับผมขอเรียงตามค่าพลังนะครับอ่ะตอนนี้เรียงตามค่าพลังอยู่แล้วนะครับโอเคใส่ช่องตัวสำรองเว้นว่างไว้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอดูแบบนี้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนผมจะไล่จากข้างบนนะมาข้างล่างนะครับผมถ้าไล่จากข้างบนมาข้างล่างผมสะดุดตัวไหนนะครับผมจะเอาตัวนั้นก่อนนะครับผมสะดุดที่เมสซี่ก่อนครับเมสซี่ผมขอเป็นร่างนี้นะครับปึ๊บนะร่าง Kicking Power สูงนะครับผมร่างเตะแรงนะครับร่างปี สองพันสิบห้า ใช่ไหมร่างนี้ก็ใช้อยู่เป็น ไอ ดี หลักนะครับผม ไอ ดี ไก่นี่มาเนาะที่ใช้อยู่นะครับต่อไปเป็นเดี๋ยวผมจะไล่จากบรรทัดบนนะปาติกเวล่าครับแน่นอนตอนนี้นะฮะกลางรับนะครับผม anchorman ยืนคนเดียวได้สบายนะครับแต่เมื่อกี้ที่เห็นข้ามโรดี้ไปครับคือถ้าเกิดว่าใช้กลางรับสองคนนะอาจจะเอาโรดี้มายืนคู่กับวิเอล่านะครับเพราะฉะนั้นอาจจะเอาโรดี้ใส่เป็นตัวสำรองไปนะครับแต่ถ้ายืนกลางรับคนเดียวแบบนี้อาจจะต้องใช้เวล่าคนเดียวนะครับต่อไปครับผู้รักษาประตูครับเห็นปีเตอร์ชไมเคิลอยู่ด้านบนเลยนะครับผม ก็เป็นปีเตอร์ชไมเคิลนี่แหละครับร่างนี้เลยนะครับผมปรับเข้าไป โอเคจูดเบลลิงแฮมเดี๋ยวผมแปะไว้ก่อนนะครับกองหน้าถ้าเลือก ซี เอฟ หนึ่งเดียวตอนนี้นะผมมีในใจอยู่เอโต้นะเอาตัวเล่นง่ายก่อนเลยนะครับเอโต้กับรูมินิเก้ครับนี่แต่ตอนเนี้ยถ้าให้ให้แบบอุ้ยอุ้ยผิดตัวปูโยไม่เกี่ยว <laughs> ปูโยไม่เกี่ยวปูโยไม่เกี่ยวอ่าถ้าให้เลือกนะครับผมระหว่างเอโต้นี้นะครับกับลูมินิเก้อ่ะเนี่ยลูมินิเก้ไปไหนไปไหนนี่นี่ลูมินิเก้นี่นะเนี่ยถ้าให้เลือกสองตัวเนี่ยนะครับเอโต้กับลูมินิเก้นี่นะเนื่องจากว่าเอโต้ตัวนี้มันสอง boost นะครับผมแล้วค่าพลังไปสูงด้วยนะครับลูมินิเก้ก็ดีนะครับผมดีที่สองเท้านะครับแต่ถ้าณตอนนี้ลูมินิเก้ร่างใหม่สอง boost ยังไม่มานะครับถ้าเป็นตัวจริงผมใช้เป็นเอโต้ไว้ก่อนนะครับส่วนลูมินิเก้แน่นอนก็ต้องใส่ไว้ในช่องตัวสำรองนะครับปึ๊บเข้าไปนะครับโอเคขาดไม่ได้เหมือนกันถึงแม้จะเป็นหนึ่ง boost นะครับต่อมาครับเราอาจจะไม่ได้ fix ที่ตำแหน่งนะครับเราไม่ได้ไล่ตามตำแหน่งนะครับถ้าถ้าเล่นเป็นหน้าคู่อ่ะผมจะเอาคันโตน่านะครับผมมายืนคู่กับเอโต้นะครับแต่ทีเนี้ยไม่ได้เล่นเป็นหน้าคู่นะครับคันโตน่าเนี่ยอาจจะเล่นเป็นกลางรุกตรงนี้หรือไม่ก็อาจจะใส่เป็นตัวสำรองแล้วก็ค่อยสลับเปลี่ยนแผนไปมาระหว่างแข่งนะเปลี่ยนแท็กติกไปมาเป็นหน้าคู่อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมก็ชอบนะครับคันโตน่าร่างนี้นะฮะชอบมากเลยนะครับผมก็เดี๋ยวขอใส่ไว้กลางรุกก่อนละกันนะครับถ้าเกิดไม่มีตัวอื่นที่น่าประทับใจกว่าก็จะเอาคันโตน่ายืนแบบนี้นะครับอันนี้มันแล้วแต่คนชอบจริงๆนะฮะเราไม่ได้อิงว่าเราชอบนักเตะส่วนตัวในชีวิตจริงแบบไหนนะครับเราไม่ได้อิงแบบนั้นเลยนะฮะผมอิงตามความเล่นการเล่นนะครับผมอิงตามการเล่นที่ผมชอบที่ผมถนัดถ้าเป็นผมเองถ้าจะให้จัดทีมแบบนี้นะครับส่วนปีกครับปีกเหรอเออไม่มีซอนบิสเนาะคือตอนนี้ผมมองว่าปีกถ้ามีซอนบิสยังสามารถที่จะใช้เป็นตัวหลักได้สบายๆนะครับแต่อันนี้ไม่มีซอนบิสนะครับมีแต่ฟิลโฟเดนบิสนะครับผมซึ่งมันก็บิสไม่พอมันก็โค้งไม่พอนะครับเดี๋ยวกักไว้ก่อนแล้วกันนะครับแบ็คอ่ะแบ็คแน่นอนครับถ้าให้เลือกตอนนี้นะครับก็มันก็จะมีนี่แหละครับฟิลิปลามนะครับผมแล้วก็ลิลิยงตูลามครับปึ๊บเข้าไปนะถ้าให้เลือกแบบนี้นะครับถ้าเอาที่ ไอ ดี นี้มีนะส่วนตัวสำรองอีกคนนึงนะครับแฟรงค์ไลการ์ดครับกลางรับนะครับก็ควรต้องใส่ไว้สปอร์เอ่อ spare นะครับผม spare แบบว่าเราเปลี่ยนแท็กติกไปมายัดกลางรับสองคนอะไรแบบนี้นะครับไม่มีคอสตาคูต้าที่เป็นสอง boost เนาะก็โอเคไม่เป็นไรครับเอาจัดตามที่มีนะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบนะครับเป็น epic เก่าแต่เอ่อแต่ว่ามี boost เหมือนกันนะครับผมชอบชอบที่เอ่อ stat ค่าพลังเกมรับสวยนะครับแล้วก็สรีระรูปร่างสูงใหญ่มากนะครับ <coughs> แดเนียลฟานบุยเตนนะครับมีไอไอนิดนึงเสียงจะหมดแล้วฟานบุยเตนนะครับใส่ช่องตัวสำรองไว้นะครับเนี่ยมันมีเบลลิงแฮมอีกตัวหนึ่งนะเบลลิงแฮมกับคันโตน่าเนี่ยครับผมลังเลอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่าต้องเลือกแค่ตัวเดียวนะครับจริงๆถ้าจะให้ดีเนี่ยจะเอาคันโตน่าไปเล่นเป็นหน้าคู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้เลือกจริงๆอาจจะต้องเลือกเป็นเบลลิงแฮมนะครับผมมายืนเป็นตัวจริงนะครับถ้ากลางรุกนะแล้วก็เอาเอาคันโตน่าไว้ตัวสำรองแล้วเอาไว้เปลี่ยนแท็กติกนะครับเวลาเล่นหน้าคู่หรือว่าเอาเป็นตัวสำรองของเบลลิงแฮมอีกทีหนึ่งถ้าเป็นกลางรุกนะครับผมเฮ้ยฟิลิปลามผิดร่างต้องเป็นร่างนี้เว้ยต้องเป็นร่างสอง boost ครับเอาใหม่ต้องเป็นร่างสอง boost ร่างนี้นะครับโอเค ตาลายไปหน่อย ส่วนในเมื่อปีกซ้ายนะครับ เราไม่มีวินิซิเออเราไม่มีซอนบิสนะครับผมถ้าจากโจทย์จาก ไอ ดี ที่มีตอนนี้เนี่ย ผมก็คงต้องเลือกนี่เลยครับผมวินิซิสจูเนียนะครับผมร่างนี้นะครับร่างใหม่เนาะร่างใหม่นี้นะ แต่ถ้าเป็นร่างเก่าเออถ้าเป็นร่าง ซี เอฟ Poacher นะครับผมก็อาจจะไปเล่นหน้าคู่ได้นะครับนะโอเค ต่อไปครับ จริงๆฟานไดก็ชอบนะครับผมฟานได Showtime ตรงนี้ผมว่าเอาใส่ไปในช่องตัวสำรองไว้ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกคนนึงนะครับอเลสซานโดเนสตานี่ใส่เป็นตัวจริงฮะใช้เป็นตัวจริงนะครับ ปรับเข้าไปนะครับฟานไดก็อาจจะเป็นตัวจริงได้นะแต่ขอดูตัวเลือกก่อนนะครับคันนาวาโรครับถึงแม้ว่าจะตัวไม่ใหญ่นะครับแต่ก็เข้าบอลไวนะครับอืมเป็นตัวที่ดุดันดีนะครับผมเข้าถึงบอลไวนะครับไล่บอลได้ดีนะครับอ่าใส่ใส่ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเลือกว่าตัวจริงคู่กับเนสตาคือใครนะครับอาจจะเป็นฟานไดนะคิดว่านะส่วนตำนานแมนยูพวกเดนิสลอเบอร์บาตอฟโอเว่นผมว่ามันต้องเป็นสายสาย full team หรือสายชอบจริงๆนะครับปูรอก็โอเคนะถ้าแบบเราไม่เราตัดไปว่าเราชอบแมนยูหรือว่าเป็นแฟนคนนู้นคนนี้นะครับผมถ้าเอาในแง่ของการใช้งานนะครับก็เก็บไว้ได้นะครับผมใส่ super sub ให้หน่อยนะครับอืมเราจะต้องมีกองหน้าตัวสำรองอย่างน้อยสองตัวสามตัวเนาะส่วนเบอร์บาตอฟเนี่ยผมว่าเป็นเป็นสายเทคนิคสายเทคนิคเฉพาะทางจริงๆนะครับถ้าเอาเล่นง่ายมันก็ไม่ได้ง่ายสำหรับทุกคนนะครับแต่เล่นได้แหละถ้าถ้าไม่มีปูรอก็อาจจะเอาเบอร์บาตอฟนะถ้าเอาตามตัวเลือกที่เรามีตอนนี้นะฮะตอนนี้ก็ยังขาดเซนเตอร์ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ปีกขวานะครับเราอาจจะขยับเมสซี่ไปเล่นเป็นปีกขวานะครับแล้วก็เอากลางรุกอีกสักคนหนึ่งมาใส่ไหม ไมเคิลโอเว่นก็โอเคนะแต่ผมชอบร่างลิเวอร์พูลมากกว่าเพราะว่ากองหน้ามันมีตัวเลือกเยอะนะครับใส่ฟิลโฟเดนไว้ไหมเท่าที่เห็นตรงนี้นะพี่ไม่เอาเนมาเลยครับพี่เนมาก็โอเคนะแต่ผมชอบร่างอื่นมากกว่าอ๋อโอ้โหไม่เห็นคอสตาคูต้าได้ไงคอสตาคูต้าอยู่ตรงนี้ครับอือหือมันเป็นค่าพลังที่ไม่สูงเนาะจะเป็นอยู่ตรงนั้นอ่ะโอเคคอสตาคูต้าต้องเก็บใส่ไว้นะครับแต่ก็ให้เป็นฟิลิปลามนะครับเป็นตัวจริงเนาะส่วนแบ็คขวาสำรองนะครับเราอาจจะใช้เป็นคายวอลเกอร์ไหมแต่คอสตาคูต้ามันก็เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแต่ว่าเราควรจะมีสำรองมากกว่านั้นนะครับเหลือปีกขวาครับถ้าตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องหากลางรุกฝั่งขวาซึ่งเป็นตัวที่ถนัดเท้าซ้ายนะครับเออตอนเนี้ยถ้าถ้าดูจากทีมที่มีนะครับตัวเลือกอ่ะอาจจะขยับอ้อลืมไปลืมไปเรามีโยฮันคัฟที่เปิดได้ใหม่นะครับอย่าลืมนะอย่าลืมนะเดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันในช่อง bomzaghi review นะครับผมเออลืมไปเรามีสามตัวใหม่ที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับก็คือตอตตินะครับโยฮันคัฟนะครับแล้วก็สตอยคอฟนะครับโยฮันคัฟครับแต่ยังไม่ได้อัพนะใส่ไปก่อนนะครับถ้าให้เลือกแบบนี้โยฮันคัฟเนี่ยอาจจะอาจจะต้องแบบนี้ไหมอาจจะต้องแบบนี้ไหมหรือถ้าจะให้เป็น deep lying นะครับผมมันอาจจะเล่นไปเล่นปีกไม่ถนัดไหมนะถ้าถ้าใช้แผนนี้นะครับผมจะจับยืนแบบนี้ก่อนแต่ดูเหมือนมันกักกักกลวมๆอยู่นะครับเนาะเพื่อให้มันเป็น deep lying forward นะครับอาจจะเอาเมสซี่มายืนตรงนี้นะฮะเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับสลับกันได้ผมว่าสองตัวเนี้ยแต่แต่เนื่องจากว่ามันเป็นเท้าหลักคือเท้าขวานะครับโยฮันคัฟเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยแบบกักกักกันหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะพอได้จริงๆมันก็เปลี่ยนแผนสลับแผนไปมาอยู่แล้วนะครับอ่ะยืนแบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ท็อตติใส่ช่องตัวสำรองไว้ครับปึ๊บโอเคเดี๋ยวขาดประตูสำรองตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นปีก สำรองตัวหนึ่งนะครับโบยันเหรออืมปีกสำรองเอาใครดีอะโบยันโฟเดนตัวนี้มีตัวเลือกคือโบยันโฟเดนเนมาร่างร่างพันห้าร้อยทองนะครับผมหรือว่าจะเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์อ่ะเบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์เบิร์กแคมป์ใส่บิสไว้สักตัวหนึ่งเนาะใส่บิสไว้สักตัวหนึ่งนะเอาไว้แก้เกมนะครับบางทีเราก็ต้องการตัวอะไรแบบนี้นะครับเพื่อใส่ไว้แก้เกมนะครับบางทีเปลี่ยนแผนไปมานะครับอ่ะส่วนปีกเนี่ยอาจจะไม่ต้องนะเราอาจจะถ้าเป็นผมนะอาจจะเล่นแผนแบบว่าตอนแรกอาจจะเล่นเป็นแผนนี้นะครับแต่พอสักพักหนึ่งหรือครึ่งหลังนะอาจจะเปลี่ยนแผนที่ไม่มีปีกเล่นเป็นหน้าคู่อะไรเงี้ยนะครับหรือว่าอาจจะขยับบางตัวอย่างโยฮันคัฟไปเล่นเป็นปีกก็ได้เหมือนกันนะฮะหรือเอาคันตาน่าไปเล่นเป็นหน้าต่ำหน้าปีกอะไรเงี้ยนะเออเอาเบิร์กแคมป์ไปเล่นเป็นปีกอะไรเงี้ยนะตั้งเป็นหน้าต่ำเพื่อจะปั่นบิสอะไรพวกนี้นะเออมันก็พลิกแพลงไปมานะแต่ถ้าเริ่มต้นแผนนี้นะครับเอาแบบนี้เหลือเซนเตอร์ครัวตัวหนึ่งเนี่ยนะครับเซนเตอร์เซนเตอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ประตูตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาประตูก่อนแล้วกันถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมอาจจะต้องเชียร์คาซิยาสนะครับแต่ดูตัวเลือกสิมีคาซิยาสตัวเดียวแหละนะที่เป็น epic ตอนนี้นะอ่ะก็ต้องเป็นคาซิยาสนะครับโอเคจัดไปตัวสำรองครบแล้วนะครับทีนี้ขึ้นอยู่ว่าจะเอาใครมายืนคู่กับเนสตานะครับถ้าจากตัวเลือกตรงเนี้ยคุณอาจจะไม่เชื่อนะครับว่าถ้าให้ผมเลือกนะผมอาจจะเลือกฟันบุยเตนนะเนี่ย Destroyer นะครับผมเนาะเนสตาก็เป็น Destroyer แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากนะอ่าถ้าให้เลือกแบบนี้นะครับผมอาจจะต้องเลือกฟันบุยเตนครับมาเป็น booster เก่านะครับผมแต่ชอบสรีระมากนะครับผมแล้วก็ก้ำกึ่งระหว่างฟันได้กับฟันบุยเตนนี่แหละสองตัวเนี่ยนะครับผมแต่ว่าถ้าคานาวาโรก็ถ้าจะเอาแบบอรรถรสนะครับเอาคานาวาโรมายืนคู่กับเบสต้าแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเอาแบบในแง่ของความรู้สึกและการใช้งานดีนะครับผมคิดว่าฟันบุยเตนนะครับใส่ไว้ก่อนนะครับตัวใหญ่ดีนะครับผมชอบจังหวะปะทะมากนะครับส่วนอีกช่องตัวสำรองหนึ่งนะครับเรายังมีโควต้าอยู่นะครับถ้าให้เลือกใส่เข้าไปในตัวเพิ่มเติมนะครับเอออาจจะต้องใส่แบ็คเพิ่มไหมหรือปีกนะฮะอ่ะใส่ปีกเพิ่มไปสักตัวหนึ่งครับผมก็ขออนุญาตใส่เป็นฟิลโฟเดนไปแล้วกันนะครับเนาะเผื่อบางทีเราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแผนที่มีปีกอะนะหรือบางทีนะครับอาจจะเอาโฟเดนมายืนตรงนี้นะครับเพราะว่ามันก็เป็นซ้ายธรรมชาติเนาะฝั่งเนี้ยสองตำแหน่งเนี้ยควรจะเป็นเท้าซ้ายธรรมชาติแต่อาจจะขัดอยู่ที่โยฮันคัพนิดนึงนะครับหรือไม่ก็เอาโยฮันคัพมายืนฝั่งนี้นะฮะถ้าโยฮันคัพเล่นดีกว่าเบลลิงแฮมนะครับเพราะมี skill พิเศษด้วยแล้วก็เอาเมสซี่หรือฟิลเดนสลับกันไปนะครับประมาณนี้ฮะถ้าให้ผมจัดนะครับผมเนาะทีนี้คุณเจตบอกว่าเดี๋ยวใส่ skill ให้กับโยฮันคัฟด้วยนะครับผมโยฮันคัฟเนี่ยถ้าดูจาก skill ที่มีนะครับเป็นตัวที่คล่องทีเดียวเชียวนะครับเดี๋ยวผมจะอัพให้ดู auto ไปก่อนแล้วกันนะครับโยฮันคัพเนี่ยมันจะได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกนะครับเดี๋ยวการอัพหรือว่าอะไรเต็มๆเนี่ยครับผมเดี๋ยวจะจัดให้ในคลิปรีวิวนะครับอันนี้ให้ดูค่าพลังแบบ auto ไปก่อนนะครับเพราะว่ายังยังไม่ได้ดูรายละเอียดมันสามารถใส่ boost เม็ดที่สองได้เนี่ยเป็นหนึ่งร้อยหกนะครับอืมแต่อันเนี้ยเอาหนึ่งร้อยห้าไปก่อนนะฮะนะจะได้ดูว่าเออมันสวยนะครับแล้วก็ดูค่า skill ไปก่อนนะครับ skill นะครับตอนนี้เนี่ยถ้ามีติดตัวมาไม่มี double touch นะครับมี flip flap Marseille turn cut behind turn นะครับหรือว่า cut เอ่อหรือว่า cuff turn นั่นแหละนะแล้วก็ long range curler ปั่นนะครับ heel trick one touch pass มี through passing outside curler phenomenal pass แล้วก็captaincy นะครับทีนี้เชื่อหรือเปล่าครับว่าสิ่งที่คุณเจตคิดนะครับกับสิ่งที่ผมคิดเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับตอนแรก บอกว่าให้ใส่สกิลแต่ผมยังไม่ได้ดูว่าชอบอยากอยากได้สกิลอะไรบ้างนะครับแต่พอมาดูทีหลังนะครับบอกว่าเอออยากให้โอนสกิลนะครับผม double touch เนี่ยครับคุณเจตบอกว่าจัดทีมให้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของสกิลโยฮันครัฟเนี่ยคิดเหมือนผมเลยนะเชื่อหรือปะตอนที่ผมก่อนจะมาอ่านแชทเนี่ยผมดูก่อนว่าเออจะเพิ่มสกิลอะไรนะครับผมอันแรกเนี่ยเนื่องจากว่าไม่มีไม่มี double touch นะครับผมคุณเจตอยากได้ double touch คิดเหมือนกันเลย sole control ด้วยเช่นกันนะครับผมก็ไม่มีมันจะได้เป็น special double touch ไปเลยนะครับผมอืมแล้วก็ sole control สำคัญนะครับแล้วก็สกิล long range shooting นะครับที่ผมคิดนะฮะก็ไม่มีเหมือนกันนะครับอืมก็ก็ต้องใส่เลยนะครับก็คิดเหมือนกันเลยนะฮะและแล้วก็รวมถึงเอ่อ first time shot ด้วยจังหวะเดียวยิงจังหวะเดียวนะครับผมก็ไม่มีเหมือนกันนะครับและสุดท้ายครับผม fighting spirit นะฮะก็ยังไม่มีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใช้โควต้าไปใส่สกิลกับตันซี่กับ phenomenal pass ไปแล้ว หมายความว่าความคิดเดียวกันเลยนะครับผมเป็นไอเดียที่ดีเลยสำหรับ ห้า สกิลนี้ ก็แต่ว่าคุณเจตอยากจะให้โอนสกิลเลยนะครับจากฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับที่มีสกิล double touch sole control first time shot อยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวดูซิถ้าโอนสกิลเหรอบางคนอาจจะไม่คิดว่าจะโอนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่คุ้มนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว epic เหมือนกันสำหรับเบคเคนบาวเออร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นมาสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เราไม่ได้ใช้งานจริงๆนะนี่ฮะระวังโอนผิดนะครับ มือใหม่ระวังโอนผิดนะ ต้องกดตัวที่เราเป็นตัวหลักก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกตัวที่จะโอนมาใส่ ตัวที่จะโอนมาใส่มันจะถูกลบทันที ถึงได้บอกว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่คุ้ม เพราะว่าถ้าเป็นตัวที่เราเล่นจริงๆเนี่ย มันไม่สามารถโอนมาแค่สกิลได้นะ มันโอนทั้งวิญญาณนะครับผม คือตัวมันจะหายไปเลยนะครับ นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดใครไม่ได้เป็นไอ้นี่จริงๆนะ ใครไม่ได้เป็นตัวที่ไม่ได้ใช้งานจริงๆเนี่ย อาจจะมองว่ามันไม่คุ้มนะครับ เออไม่แน่ใจว่าเบคเคนบาวเออร์เนี่ยแลกไว้หลายร่างหรือเปล่านะครับ แต่ในเมื่อเจ้าตัวอยากจะให้โอนเอ่อจากเบคเคนบาวเออร์นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ นี่สกิลที่เบคเคนบาวเออร์มีที่เขาบอกมานะครับผม ก็จะมี double touch first time shot และ sole control นะครับ เป็นเหมือนร่างทรงนั่นแหละ แต่เมื่อกี้นี้มันจะถูกล็อกไว้อยู่นะครับ เราอาจจะต้องไปปลดล็อกก่อนนะ นะฮะเป็นล็อกกุญแจไว้อยู่นะครับล็อกกุญแจไว้เนี่ยเพื่อป้องกันการกดพลาดนั่นเองนะครับ ถ้าจะเอาแบบไปกดสุ่มสกิลเองเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ แต่มันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะใจได้ครบสกิลตามที่เราต้องการหรือไอเทมเราอาจจะไม่พอเนาะเบคเคนบาวเออร์มีตัวเดียวด้วยนะครับถ้าเป็นผมผมก็เสียดายเหมือนกัน แต่แต่สกิลที่อยู่ในตัวเบคเคนบาวเออร์มันก็น่ามันก็น่าใส่เหมือนกันนะโอเค เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับถึงจะโอนได้ ไม่เป็นไรครับในเมื่อ ไอ ดี มีตัวเยอะอยู่แล้วนะครับผมถ้าคิดว่าเบคเคนบาวเออร์นะครับผมเสียสละไปทำให้ได้สกิลตามที่ต้องการถึง สาม สกิลนะครับแล้วก็ล่นล่นเวลาในการสุ่มหาด้วยนะครับล่นเวลาในการใช้ไอเทมเองนะครับเนี่ยสมมุติว่าไปใส่ไอเทมเพิ่มสกิลเองเนี่ยไม่มีเหลือสักชิ้นหนึ่งเลยนะเนี่ยถ้าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยถ้าคิดว่าโอนแล้วคุ้มก็โอนได้นะครับถึงแม้จะเป็นตัว epic ก็ตามนะครับอืมอันนี้สกิลไอเทมไม่มีเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็โอเคครับจัดให้นะครับในเมื่อต้องการแบบนั้น เราก็เสียสละฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์นะครับผมเป็นเครื่องสังเวยฮะให้กับโยฮันคราฟไปนะครับนี่ครับตรงนี้อย่าลืมอย่าลืมนะครับผมระวังกดผิดด้วยนะนะครับพอเรากด confirm ไปปุ๊บมันจะสรุปอีกทีหนึ่งภาพเล็กคือภาพที่จะเอ่อการ์ดที่จะหายไปนะการ์ดเล็กนะครับผมก็คือปากการ์ดจางๆนั้นจะถูกทำลายไป นะครับไม่ใช่ว่าแกะออกมาแค่สกิลอย่างเดียวนะครับผมการ์ดจะถูกหายไปด้วยจะถูกลบไปด้วยนะครับเบคเคนบาวเออร์จะถูกลบไปด้วยนะครับแต่สิ่งที่เราได้มาก็คือสีเขียวๆสกิลสามสกิลที่เราต้องการตรงพอดีเลยนะครับอ่ะกดเข้าไปครับตัดสินใจแล้วเอาไปเลย ระวังกดผิดด้วยนะครับปึ๊บเข้าไปต้องทำแบบนี้นะครับโอเค แล้วสกิลสามสกิลของเบคเคนบาวเออร์นะครับก็จะถูกโอนมาที่โยฮันครับส่วนการ์ดเบคเคนบาวเออร์จะถูกอันตรธานหายไปจากกาลเวลานะครับผมนี่สกิลสามสกิลนี้ก็จะมาอยู่ที่โยฮันครับใช่ไหมแต่ก็ยังไม่พอครับผมยังต้องการสกิล Fighting Spirit และ Long Range Shooting เพิ่มเติมด้วยนะครับมันก็มีตัวร่างทรงอยู่ด้วยนะครับอ่าโอเค อันนี้คือตัวร่างทรงได้ทำหน้าที่แล้วนะครับก็ไปที่ Legacy Transfer เหมือนเดิมนะครับเราก็ใช้วิธีฟิลเตอร์ตรงนี้ก็ได้เพื่อหาได้ง่ายๆนะครับ Added Skill นะครับแล้วก็เลือกที่ First Time Shot ใช่ไหมเอ้ย Long Range Shooting นะครับปึ๊บเข้าไป อ่า Long Range Shooting นะครับนี่คือตัวร่างทรงนะครับโอเค แบบนี้ก็กดได้เลยนะครับใส่ Long Range Shooting ไปอีกหนึ่งตัวปึ๊บเข้าไปโอเคครับผมแล้วก็อีกหนึ่งครับ Fighting Spirit นะครับสกิลมหาชนที่ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ Legacy Transfer ครับผมเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ฟิลเตอร์ปึ๊บเข้าไปเลือก Added Skill นะครับผมเป็น Fighting Spirit นะครับอยู่ล่างๆเลยนี่ โอเค ก็มีตัวร่างทรงอยู่หนึ่งตัวพอดีเลยนะ พอดีเป๊ะหนึ่งเลยฮะโอเค สวยเลยครับ สวยมากเลยฮะแบบนี้สวยมากๆฮะสกิลสวยมากๆ สวยโคตรๆบอกเลยนะครับโอเคครบครับถือว่าครบเครื่องแล้วเป็นตัวหลักได้ยาวๆได้เลยนะฮะ pattern แบบนี้อาจจะติดตรงที่เรื่องของ Deep Lying Forward บางคนอาจจะไม่ถนัดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณลองเปิดใจมันก็เล่นสนุกได้นะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นกลางรุกแบบนี้ก็ได้นะครับเอาไปเล่นเป็นหน้าคู่หรือเล่นขยับออกด้านข้างบ้างก็ได้นะครับมาดูสกิลอีกทีนึงครับสกิลที่เราใส่เพิ่มเมื่อกี้นะครับนี่ Double Touch First Time Shot Full Control Long Range Shooting และ Fighting Spirit อย่างสวยเลยนะครับผม pattern สกิลนี้เลยนะครับส่วน stat ค่าพลังให้ดูเผินๆก่อนแล้วกันนะครับในการกด auto นะฮะสีฟ้าเพียบบอกเลยเกมรุกครองบอลนะครับผมจบสกอร์ลูกโค้ง ความเร็ว speed ต้นโอ้โห balance อันนี้คือค่าพลังยังไม่ได้ปรับนะครับก็สวยแบบนี้แล้วนะครับสวยมากนะครับแต่ติดตรงที่ว่าเรื่องของสไตล์แค่นั้นแหละเดี๋ยวรายละเอียดนะครับผมเล่นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมเล่นกลางรุกเป็นยังไงเล่นหน้าคู่ดีไหมขยับไปเล่นไปด้านข้างดีไหมเนี่ยเดี๋ยวติดตามในคลิปรีวิวแล้วกันนะครับโอเคนะครับใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับขอบคุณคุณเจฟด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับเล่นให้สนุกเลยเพลินเลยเนี่ย
Same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a